คำถามต่อมาครับโลีตินทานได้กับทุกมะเร็งไหมเออคำถามนี้มันจะพาะมะเร็งเต่านมมะเร็งตับมะเร็งปอดอะไรหรือเปล่าคาถามนี้ดีมากคืออย่างนี้ในตัวโลรตินเนี่ยอย่างแรกเลยอย่างที่เราเข้าใจมันไม่ใช่ไปยารักษามะเร็งนะย้ําเสมอนะคนํานี้แต่มันคือสารอาหารที่ไปฟื้นฟูให้ร่างกาย คนที่อาจจะเป็นโรคของความเสื่อมหรือคนที่ไม่ป่วยเลยแหละพะทุกคนมันเสื่อมอยู่แล้วให้ชะลอการเสื่อมลงไปนะครับช่วยให้เซลล์คือคิดง,ง่ายๆถ้าเซลล์ได้รับสารอาหารที่เหมาะสมในระบบต่างๆทํา,ง,ทา,ง,ทาง,งานได้ดีร่างกายก็พร้อมที่จะต่อสูรร้โรคร้ร่างกายเราสามารถสร้างเซลล์ที่ไปกินพวกเซลเล์มะเร็งได้อยู่แล้วนะฮะเมมโฟนเ k เซลอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะครับคราวนี้แต่มันจะเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะถามหน่อยว่าถ้าเซลล์เราเนี่ยมันไม่สมบูรณ์มันได้สารอาหารที่ไม่ครบอะครับ คนที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งมะเร็งมันอยู่ในตัวคนเรารับอนุมูลอิสระตลอดเวลาเรารับสารต่างๆเข้ามามลภาวะต่างๆปัจจัยความเครียดมันเกิดขึ้นตลอดเวลาแต่ทําไมคนถึงไม่เป็นมะเร็งอ่ะอ่าคนที่ไม่เป็นกับคนเป็นคนบางคนเป็นบางคนไม่เป็นเพราะคนเหล่านั้นเขามีร่างกายสามารถไปกําจัดไม่ให้เซลล์ร้ายมันเติบโตได้ ก็เหมือนกันครับรโปรตีนเข้าไปก็ไปทําหน้าที่เพื่อไปเติมเต็มสารอาหารในกับร่างกายปับป๊บปับป๊บปับ like ๊บปั๊บเซลเราได้กินปุ๊บแข็งแรงเป็นไงเขาก็สู้กับโรคหลายด้านเองถ้าคิดง่ายๆระบบทุกอย่างคือมันเป็นเหมือนการเขาเรียกว่าการปรับสมดุลร่างกายแล้วกันในระบบร่างกายทุกระบบสมบูรณ์แข็งแรงคิดว่าโรคภัยจะอยู่กับเราได้ไมครับแปลว่ามะเร็งไหน,ไหนๆกินไปได้เลยทุกมะเร็งฮะ คนไม่เป็นมะเร็งควรยิ่งกินก่อนที่จะเป็นโอเคไหมป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะกินสักกระปุกสองก,กระปุกกินไปเถอะนะครับนี่คือโอกาสในการไม่ให้เราต้องไปเจอนะจุดตรงนั้นป้องกันดีกว่ารักษาค่าดูแลคนที่ป้องกันนะประหยัดกว่าการไปรักษาถ้าเป็นมะเร็งบางคนหมดบ้านหมดรถกันเลยนะมีเป็นล้านๆก็หมดนะครับเห็นมาเยอะแล้วนะรู้แล้วนะว่าเราควรจะป้องกันยังไงนะครับ